สวัสดีครับ พบกับตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยวันนี้พามา ดูขนุนแก่อีกโซนหนึ่งครับ สูตรเคาะครับ โลกนี้อ่อนครับ ฟังยังไงครับผม ถ้าขนุนอ่อนเนี่ยถ้าเกิดเราขนุนต้องนับประมาณสักร้อยยี่สิบวันครับ หลังจากเนี่ย หลังจากเนี่ยตัวนี้ไปนะติดตัวเนี้ย ติดแล้วเนี่ย แม่นับตัวนี้นะ ตัวนี้ยังไม่นับ นับตัวนี้ประมาณตัวเนี้ย สักร้อยยี่สิบวัน มันจะใกล้เคียง ถ้าเราจำร้อยยี่สิบวันได้เราก็มาเคาะครับ เคาะ แต่เคาะนี่ยาก ยากมาก ฮะ เสียถ้าหนุนหนุนอ่อนมันก็จะจันเนื้อมันแน่นๆ เสียงมันจะแน่นๆนะครับ เนี่ย ถ้าหนุนแก่เสียงดังเนี้ยมันจะรวมๆครับผม นะ เสียงมันจะรวมๆ อ่า นี่คือการ ดูขนุนแก่แต่สูตรนี้ผมบอกเลยว่ายากถ้าคนไม่เคยปลูกไม่เคยสัมผัสไม่เคยลองผ่าว่าเสียงนี้เป็นแบบไหน เสียงนี้ผ่าแล้วเป็นยังไง เสียงนี้ผ่าแล้วเป็นยังไงนะครับไม่มีทางที่จะ เป็นเลย แต่ก็ได้ทำคลิปก็คลิปก็ผมก็ยังต้องทำเพราะว่า มันก็ยังคือว่าการเลือกขนุนมันมีหลายสูตรนะครับมันเลือกขนุนแก่มันมีหลายสูตร นี่อีกสูตรหนึ่งนะครับแต่คนที่เขาชำนาญนะ คือชำนาญหมายความว่าเราอยู่เนี่ยเรา ขนุนเนี่ย เรามีเรามีต้นเนี้ยเราลองผ่าเราได้ไง ตรงนี้อ่อนตรงนี้แก่ตรงนี้อ่อนแก่แล้วฟังเสียง สัมผัสเสียงว่าเสียงพันไหนมันแก่เสียงพันไหนที่มันอ่อนนะครับเนี่ยนี่ตรงนี้ก็แก่ มันจะดังรวมๆครับผมครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ถ้าถ้าเอาง่ายๆคือนับจากติดลูกแล้วร้อยยี่สิบวัน นะ คือมันแก่ แต่ผมยังมีอีกยังมีอีกสูตรหนึ่งครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ดูขนุนแก่ด้วยเสียงของมันครับผม เนี่ย ถ้านับร้อยยี่สิบวันก็นับตั้งแต่ตัวนี้ ไม่ได้ต้องนับตัวนี้ นี่ ตัวติดวันร้อยยี่สิบวันใกล้เคียงมันไม่เกินไม่พลาดพลาดก็ไม่เกินเจ็ดวันหรือสิบห้าวันอยู่ในระดับนี้ฮะ นะแต่ว่าบางคนเราจำไม่ได้ไง ว่าว่าว่าไอ้ช่อไอ้ลูกเนี้ยช่อดอกมันออกเมื่อไหร่เพราะ ผมไม่รู้ว่าช่อดอกมันออกเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะ เราก็เอามาแชร์กันง่ายๆ ครับผม นี่เป็นคลิปที่เราฟังเสียงนะแต่ผมก็ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะมือใหม่ๆต้องดูที่ที่หนามเนี่ยเนี่ยหนามเนี่ย กับปลายหนามมันจะง่ายที่สุด มันจะดูที่ปลายหนามเนี่ย ปลายหนามกับร่องร่องร่องสีน้ำตาลเนี่ยมันจะง่ายจะง่ายสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเกิดไปฟังเสียงในมือใหม่ ปวดกระบาลตึบนะ บอกคนเดียวปวดกระบาลตึบนะครับแล้วก็ยังมีอีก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 ตัวหนึ่งที่ดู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 ง่ายแต่ว่า ตอนนี้มันยังทำไม่ได้มาผมต้องรอลูกเขาไม่ได้รอลูกก่อนเดี๋ยวผมจะมามาทำคลิปแชร์อีกสูตรหนึ่งคืนนี้มือใหม่ดูได้นะครับ ก็ติดตามชมครับผม